กราบสวัสดีพี่ๆ FC กุมารทองเมืองพะเยาทุกท่านนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับวันนี้ นำมาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับเป็นชุดพระสมเด็จนะครับอันนี้ได้มาใหม่นะครับมี สมเด็จวัดเกศไชโยนะครับมี วัดระฆังมีบางขุนพรหมนะครับ ชุดบรรจุกุนะครับชุดลงกุนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับ แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ 0614413452 นะครับ EP นี้เอาแบบพิเศษนะครับเลขดีเอา800 บาทนะครับ800 บาททุกองค์นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวมาชมองค์แรกกันเลยแล้วกันนะครับองค์แรกนะครับจะเป็นพิมพ์นี่ครับเป็นพิมพ์วัดเกศไชโยนะครับพระชุดนี้จะเป็น เนื้อจะออกแก่งๆนะครับเนื้อจะออกแก่งๆนะครับมีคราบพวกคราบน้ำหมากคราบเขียวนะครับพระเนื้อสวยนะครับพระเนื้อสวยนะครับ ดูด้านข้างนะครับมีรอยปีรอยแยกนะครับนี่ฮะรอยปีรอยแยกสวยงามนะครับอันนี้องค์ที่1นะครับจะเป็นพิมพ์วัดเกศไชโยนะครับองค์ที่1พิมพ์วัดเกศไชโยนะครับเอา800นะครับผมชอบก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับต่อไปองค์ที่2ครับองค์ที่2นะครับองค์นี้ก็สวยนะครับองค์ที่2นะครับสวยทุกองค์นะครับ สวยทุกองค์นะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับเอา800 บาทราคาแบ่งปันนะครับอันนี้องค์ที่2นะครับผมองค์ที่2ครับ ต่อไปนะครับองค์ที่3นะครับวัดเกศไชโยนะครับ นี่ครับผม สวยทุกองค์นะครับพระชุดนี้นะครับสวยทุกองค์นะครับ ค่อยๆเลือกดูนะครับเผื่อถูกตาต้องใจนะครับ800 บาทนะครับองค์ที่3นะครับต่อไปองค์ที่4ครับผมองค์ที่4ครับวัดเกศไชโยจะมีอยู่4องค์นะครับวัดเกศไชโยจะมีอยู่4องค์นะครับอันนี้องค์ที่4นะครับผมครับ ต่อไปนะครับองค์ที่5นะครับจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ชุดนี้น่าจะเป็นบางขุนพรหมนะครับดูแล้วนะฮะเป็นพระ ลงกุนะครับมาบางขุนพรหมนะครับอันนี้องค์ที่5นะครับผม800 บาทนะครับอันนี้องค์ที่5ครับ ต่อไปนะครับองค์ที่6นะครับองค์ที่6พิมพ์ใหญ่อันนี้จะเป็นวัดระฆังนะครับ อันนี้องค์ที่6นะครับผม เนื้อสวยนะครับพิมพ์ลึกนะครับเนื้อสวยพิมพ์ลึกนะครับองค์ที่6นะครับต่อไปองค์ที่7ครับอันนี้สภาพใช้หน่อยนะครับ สภาพใช้หน่อยนะครับอันนี้องค์ที่7นะครับผม พิมพ์เจดีย์นะครับ แต่เนื้อเก่าเน่านะครับเนื้อเก่าเน่าเลยนะครับองค์ที่7นะครับต่อไปองค์ที่8ครับผมองค์ที่8นะครับ อันนี้องค์ที่8นะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ 0647561169 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์มา 0614413452 นะครับพอดีเปลี่ยนเบอร์นะครับ 0614413452 นะครับอันนี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายบางขุนพรหมนะครับพิมพ์เส้นด้ายบางขุนพรหมนะครับองค์ที่9ครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่10ครับองค์ที่10ครับ องค์ที่10ครับองค์นี้ก็สวยนะครับองค์ที่10นะครับ องค์นี้ก็สวยเลยนะครับอันนี้องค์ที่10นะครับผม800 บาทครับ ต่อไปองค์ที่11นะครับองค์ที่11ครับ องค์นี้เนื้อเน่านะครับเนื้อเน่าเก่านะครับเนื้อเน่าเก่าเลยนะครับอันนี้องค์ที่11ครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่12นะครับองค์ที่12นะครับพิมพ์ ใหญ่นะครับอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับองค์ที่12ครับผม800นะครับ ต่อไปองค์ที่13นะครับองค์ที่13จะเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับมา อันนี้องค์ที่13นะครับพิมพ์ฐานแซมนะครับ800 บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่14ครับ อันนี้องค์ที่14นะครับผม สวยๆเลยนะครับอันนี้องค์ที่14นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ 0614413452นะครับองค์ที่14อันนี้องค์ที่15ครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ องค์ที่15นะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับองค์นี้สวยนะครับมีรอยปูไต่มีอะไรนะฮะ องค์ที่15นะครับ800นะครับต่อไปองค์ที่16ครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับ อันนี้องค์ที่16ครับผมเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่17ครับองค์ที่17นะครับ อันนี้องค์ที่17ครับผม สวยๆเลยนะครับอันนี้องค์ที่17ครับ800นะครับต่อไปองค์ที่18ครับเนื้อเน่าเก่านะครับ อันนี้องค์ที่18นะครับด้านหลังมีภาษาจีนด้วยนะครับ ด้านหลังเป็นภาษาจีนนะครับองค์ที่18นะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับต่อไปองค์ที่19นะครับ องค์ที่19เป็นพิมพ์ปกโพนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ปกโพนะครับเอาองค์ละ800นะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่20ครับผมพิมพ์ใหญ่ครับ องค์ที่20นะครับนี่องค์ที่20นะครับ ต่อไปองค์ที่21นะครับเป็นพิมพ์ปกโพนะครับ ไปไวยังไงไม่ทันยังไงแอดไลน์มานะครับหรือโทรมาถามไถ่ได้เลยนะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ ยินดีรับทุกสายนะครับ0614413452นะครับ อันนี้องค์ที่22นะครับ22นะครับ22นะครับบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับองค์ที่22นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่23นะครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับนี่ฮะ อันนี้องค์ที่23นะครับผมสวยๆเลยนะครับพิมพ์เส้นด้ายนะครับองค์ที่23นะครับ ต่อไปองค์ที่24ครับพิมพ์ปกโพนะครับ อันนี้องค์ที่24นะครับเป็นพิมพ์ปกโพนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่25นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ องค์ที่25นะครับนี่เนื้อสวยๆนะครับ เนื้อสวยๆครับผมองค์ที่25นะครับ ต่อไป26ครับพิมพ์ปกโพนะครับ อันนี้องค์ที่26นะครับ ที่26นะครับต่อไป27นะครับองค์นี้สภาพใช้นะครับ องค์ที่27นะครับองค์นี้สภาพใช้นะครับ27นะครับ ต่อไป28นะครับ นี่ครับ เนื้อสวยนะครับเนื้อสวยทุกองค์เลยนะครับอันนี้องค์ที่28นะครับผม ต่อไปองค์ที่29นะครับมาวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่นะครับ29นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่30ครับพิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้จะมีพวก คราบน้ำหมากน้ำเขาเรียกอะไรลักน้ำเกลี้ยงลักอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ดูพิมพ์ทรงก็สวยงามนะครับ29นะครับ ต่อไปองค์ที่30ครับ อันนี้องค์ที่30นะครับเนื้อสวยๆครับ อันนี้องค์ที่30นะครับ ต่อไปองค์ที่31ครับพิมพ์ใหญ่ นะครับนี่ฮะ31นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อสวยมากนะครับเนื้อสวยมากนะครับ ต่อไป32นะครับ นี่ก็พิมพ์ใหญ่เช่นกันนะครับองค์ที่32นะครับ เนื้อจะออกแห้งๆนะครับเนื้อจะออกแห้งๆนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ0614413452นะครับ0614413452นะครับก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ